ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทั้งส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวรู้สึกสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี ให้เลือดลมเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะจ๊ะ ปรับให้สบาย ผ่อนคลาย ให้ใจใสใส ใจเย็นเย็น ให้ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง อย่าให้ใจไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเราเรียนเรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้ใจกิ้งเกลี้ยง โล่งๆว่างๆ ไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนี่ยวไม่รั้งเรื่องอะไรเลย ใจใสๆ ใจเย็นๆนะจ๊ะ แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องเรานะ ในลำดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ ประมาณบริเวณกลางท้องที่เรามั่นใจ ว่าใจ ของเรา อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ ให้ใจไปหยุดนิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย แตะใจไปเบาเบาสบายสบาย ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดดังกล่าวนี้นะจ๊ะ และก็นึกถึงบุญทุกๆบุญที่ เราทำผ่านมาเนี่ย มันรวมเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นดวงบุญใสๆ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว แต่ว่าใส บริสุทธิ์ ยิ่งกว่าความใสใดๆในโลก อย่างน้อยก็เหมือนน้ำใสๆ เหมือนกระจกใสๆ หรือเหมือนเพชรใสๆ แต่ดวงบุญจะใสกว่านี้มาก ใสเกินความใสใดๆในโลก เป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิตของเราเนี่ย ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม บุญจะส่งผล ให้เราได้ทั้งมนุษย์สมบัติทิพยสมบัติและนิพพานสมบัติ ติดตัวเราไป ทุกภพทุกชาติ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลย เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียว เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เป็นเรื่องลึกซึ้ง ดวงบุญนี้เนี่ย จะติด ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของทุกๆกาย คือติดทั้งกายมนุษย์หยาบ กายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์หยาบละเอียด กายรูปภพหยาบละเอียด กายอรูปภพหยาบละเอียด กายธรรมโคตภู ทั้งหยาบทั้งละเอียด ที่หน้าตักอย่างก็ห้าวาน กายธรรมโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ ทุกๆกายเนี่ยติดหมดเลย ดวงบุญอยู่ในกายไหนเนี่ยก็จะส่งผลในกายนั้น คำว่ากายทิพย์พรหมโลกพรหม กายธรรมนั้นหมายถึงของตัวเรา กายที่อยู่ภายในตัวของเรานี่แหละ เราหยุดใจได้ หยุดนิ่งได้สนิท หยุดแรกได้ จนกระทั่งใจตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน และธรรมดวงแรกปรากฏ เกิดขึ้น ที่เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือดวงปฐมมรรค แล้วก็เห็นไปตามลำดับดังกล่าวนั่นแหละ เราก็จะเห็นดวงบุญได้ด้วยตัวของเราเอง สักวันหนึ่งเราจะเห็นได้อย่างนี้ด้วยตัวของเราเอง เมื่อเราหยุดใจได้ เว้นจากการหยุดใจแล้วไม่มีทางอื่นใดที่จะเห็น ต้องหยุดใจได้ด้วยตัวของเราเอง พึ่งตัวเราเองได้ เห็นได้ด้วยตัวของเราเองเป็นปัจจัตตัง เห็นจนแจ่มแจ้งหายสงสัย คือแจ่มกระจ่าง กลางแจ้งเหมือนอยู่ที่แจ้งนั่นแหละ เหมือนลากของที่อยู่ที่มืดมาอยู่กลางแจ้ง ไม่มีอะไรมาบดบังสายตา เห็นแจ่มอย่างนั้นเลยแจ่มแจ้ง เมื่อใจหยุดนิ่งได้ในกลางกาย แล้วก็จะเห็นไปตามลำดับของความละเอียดของใจ คือยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ก็ยิ่งนิ่งไม่หยุดไม่ยั้ง ก็ยิ่งเพิ่มความละเอียด ความเห็นไม่กว้างขวางใหญ่โตขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นการเห็นได้รอบตัวทุกทิศทุกทาง โดยหยุดนิ่งอยู่ที่เดียว จะเห็นทั้งซ้ายขวาหน้าหลังล่างบนเห็นหมด ในเวลาเดียวกัน ซึ่งแตกต่างจากการเห็นด้วยตามนุษย์หยาบ ที่เห็นได้ทีละด้าน จะมองด้านหน้าให้เห็นด้านหน้าก็ต้องหันไปข้างหน้า จะมองให้เห็นข้างหลังก็ต้องกลับหลังหัน อยากเห็นทางซ้ายต้อง หันไปทางซ้าย อยากเห็นทางขวาก็ต้องหันไปทางขวา อยากเห็นข้างบนก็ต้องเงยหน้า อยากเห็นข้างล่างก็ต้องก้มลง แต่ถ้าหยุดนิ่งได้แล้วเนี่ย ในเวลาเดียวกันเห็นได้รอบตัว ทุกทิศทุกทาง และจะเห็นไปตามลำดับดังกล่าวนี้แหละ วันใดหยุดนิ่งได้ เห็นแจ่มแจ้งได้ด้วยตัวเราเอง วันนั้นจะมีความปลื้มปิติแล้วก็ภาคภูมิใจ ปลื้ม อย่างที่ไม่เคยปลื้มมาก่อน เราจะเห็นบุญด้วยตัวของเราเอง และก็จะเห็นผลแห่งบุญ ที่จะส่งผล เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์บุญที่อยู่ในกลางกายมนุษย์นี่แหละก็ส่งผล ให้เราสมบูรณ์ในมนุษย์สมบัติต่างๆ ถ้าไปเกิดเป็นกายทิพย์สวยสุขในเทวโลก บุญที่อยู่ในกลางกายทิพย์ก็ส่งผล ให้เรามีทิพยสมบัติ เช่นมีวิมานที่สวยงามใหญ่โต มีบริวารอันเป็นทิพย์ มีสมบัติอันเป็นทิพย์เป็นต้น จะเห็นเข้าไปเป็นชั้นๆอย่างนี้ ในวันที่เราหยุดนิ่งได้ เมื่อใจไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียวไม่รั้งเรื่องอะไรเลย ใจจะทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็นิ่งอย่างเดียว เพราะฉะนั้นหยุด จึงเป็นตัวสำเร็จดังที่พระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ประมาณท่านกล่าวเอาไว้ ก็คือใจหยุดนิ่งได้นี่เอง จะทำให้เราแจ่มแจ้งในทุกเรื่อง แล้วก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง บุญนอกจากจะเกิดขึ้นที่ตัวเราแล้วเนี่ย ยังอุทิศไปให้กับหมู่ญาติได้ที่ละจากโลกนี้ไปแล้วไปอยู่ในภพภูมิใดก็ส่งไปถึงที่มีทุกข์มากก็จะทุกข์น้อย ที่มีทุกข์น้อยก็จะพ้นทุกข์ ที่มีสุขน้อยก็จะสุขมาก มีสุขมากแล้วก็มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆบุญจึงเป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จ ในชีวิตของเรา และยังถึงบรรพบุรุษบุพการีหมู่ญาติ ผู้ที่เป็นที่รักของเราที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว บุญจึงสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนหยุดใจนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ในกลางดวงบุญใสๆดังกล่าวนะลูกนะ ให้ใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆ จนกระทั่งไปถึงจุดที่สบายทั้งกายและใจ ก็จะตกศูนย์วุบเข้าไปข้างใน แล้วก็จะเห็นไปตามลำดับดังกล่าว ส่วนผู้ที่หยุดนิ่งได้แล้ว ได้ก็ถึงดวงธรรมใสๆ กายภายในหรือองค์พระใสๆก็ให้แตะใจไปเบาๆในกลางดวงกลางกายที่ เราเห็นนะจ๊ะที่เราก็ถึงนะ ไปเรื่อยๆในช่วงที่กำลังอาราธนามหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน ในคุมบุญ ทุกๆบุญดังกล่าวนั้นนะ ติดอยู่ในศูนย์กลางกายของเรา ติดไปทุกๆกายเลย ติดไปข้ามภพข้ามชาติไปเรื่อยๆเอาบุญนี้ไปตัดรอนวิบากกรรมวิบากมารต่างๆหนักเป็นเบาเบาเป็นหายร้ายกลายเป็นดี ดีก็เป็นดีเลิศ ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นใจเราต้องหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ สัพเพพุทธาปลปตาปัจเจกานัญญยังพลัง อรหันตานัญญเตเชนรคังบันดามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทาสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต